ค่ะสวัสดีนะคะเช้าวันจันทร์นะคะวันนี้อาจจะเสียงไม่มีนะคะคุณโอมาจากระนองค่ะอยู่ที่บางสะพานนะคะมาเอาเครื่องใช่ไหม
ระนองค่ะ
ระนองเออระนอง
สะพานปลา
เออสะพานปลา นะคะอ่ะนะคะรอบแรกเราวางโคนซึ่งวันนี้แบบของเราก็พี่ฝนลูกค้าเก่ามากนะคะ ค่อนข้างที่จะหยิกมาเป็นธรรมชาติเนี่ยประมาณสองปีแล้วล่ะนางไม่ได้ยืดโคนมาเนี่ยนะคะ คอนเซ็ปต์อยากจะยืดโคนดัดปลายนะคะซึ่งอยากจะให้ ทางคนเจ้าโอเนี่ยได้เห็นงานเพราะว่าส่วนใหญ่ทางใต้เราก็จะมีเคสแบบนี้เยอะนะคะโอเคค่ะนะคะวางโคนไปกี่นาทีน้องฉัดเมื่อกี้
เอ่อทั้งหมด สิบห้า นาทีค่ะ
อ่าตอนนี้เราวางโคนส่วนที่เป็นน้ำยาสูตรแข็งแรงของเรานะคะ Enie กระปุกกับ Enie ซองสีฟ้าสิบห้านาทีพอสิบห้านาทีผ่านไปเราก็มาเชื่อมปลายด้วยถ้วยเดิมนะคะแต่มา drop ด้วย ที สาม ใส่ลงไปนะคะใส่ตัวสีเจลใส่ลงไปนะคะแล้วก็คอลลาเจนใส่ลงไปให้คุณลูกค้า เราก็จะผ่านะคะจับนาฬิกาไปห้านาทีเช็คก่อนเวลาเช็คความอ่อนตัวนะคะเช็คตัวนี้กับยืดหรือดัดเช็คเหมือนกัน ส่วนใหญ่ที่เราดัดไม่หยิกก็คือเราพลาดขั้นตอนนี้แล้วแต่ละบริษัทก็จะสอนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรามาที่นี่เราลืมอันอันอื่นไปก่อนนะโอเคเราจะล็อกไว้หนึ่งนิ้วนะคะ แล้วดึงออกมาเห็นไหมคะถ้าผมมันอ่อนตัวได้หรือไม่มีซิลิโคนเคลือบมันจะนิ่ม นั่นหมายความว่าเนี่ยเห็นไหมมันอ่อนมาได้เท่ากว่าๆแล้วจากที่เราล็อกไว้ นะคะแล้วก็ไปใหม่เกณฑ์ยังอยู่เหมือนเดิมมืออย่าเลื่อนค่ะไปใหม่ครั้งที่สองเห็นไหมคะยาวขึ้นไหมจากที่เราล็อกไว้เห็นไหมคะยาวขึ้นมาได้สองเท่า อ่ะผ่อนก่อน เห็นไหมคะ ไปใหม่ครั้งที่สาม ยาวขึ้นไหมเห็นไหมคะยาวขึ้นเห็นไหมคะจากที่เราล็อกไว้อยู่นี่หนึ่งเท่าออกมาสองเท่าออกมาสามเท่าออกมาสามเท่ากว่าไม่ขาด นะคะไม่ขาดตรงที่เราทั้งหมดนี่แปลว่าผมอ่อนตัวได้ดีนะคะเอาละทีนี้เราจับนาฬิกาห้านาที หลังเนี่ยตอนนี้เดินไปได้อ่ะเหลือสี่นาทีละอาจารย์ก็จะมาเช็คตรงปลายที่เราปลายในส่วนที่เราจะดัดว่ามันอ่อนตัวเท่ากับข้างบนหรือเปล่า เห็นไหมคะเพราะว่าเป็นไงคะเราใช้น้ำยาที่
แรง
น้ำยาตัวเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าเราแยกแค่แข็งแรงเราก็วางล่วงหน้าไปก่อนอ่อนแอเราวางตามทีหลัง ถูกต้องไหมอันนี้ให้คุณเจ้าโอแล้วก็เห็นไหมยืดละ สี่นาทีเองอ่ะทีนี้ตรงจุดนี้ได้แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะให้คุณโอเนี่ยเช็คให้ทั่วทั้งศีรษะอย่างน้อยสี่จุดนะคะแล้วจุดไหนที่มันหยิกมากอย่างเมื่อกี้กรอบนอกของพี่พี่ฝนเนี่ยค่อนข้างหยิกฟูมากแต่กรอบหน้ากับกรอบในไม่ค่อยหยิกก็จะเน้นน้ำยานะให้เยอะตรงนี้เห็นไหมเพราะนั้นเราก็ต้องเช็คตรงจุดที่มันหยิกกว่าเพื่อนเนี่ยก่อนแล้วก็เสร็จแล้วก็เช็คโคนและเช็คปลายให้เท่ากัน ค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนที่หนีบแล้วนะคะน้องโอหนีบผมยังไม่ขึ้นเงาค่ะเอาใหม่ เอาใหม่นะคะหนีบใหม่นะคะ เอาให้กดลงไปให้ขึ้นเงาเลยค่ะ อ่านะคะดึงให้ตึงดึงผมไว้มือข้างซ้ายดึงให้ตึงนะคะเอาหนีบโคนลงมาลากตรงๆนั่นแหละโคนยังไม่ลงอย่าเพิ่งลงมาโคนยังไม่แห้งนะคะยังไม่แห้งนั่นแหละ โอเค อ่าโอเคพอคุณนะเราก็ขยับมามืออย่าเพิ่งลากออกนะคะ นั่นละนั่นละโอเค โอเคละเริ่มแห้งแล้วทีนี้ลากออกมาเชื่อมออกมา เชื่อมออกมาช้าๆนั่นแหละเชื่อมออกมาขยับมา นั่นแหละโอเคขยับเข้าไป ขยับเข้าไปเอาใหม่นะคะอย่างนี้นะคะแล้วก็เราก็จะหนีบ ให้สวยนะคะให้สวยเลย
ได้ถึงที่นี้ได้
อ่า สะบัดเลยนะคะปลายถ้าไม่สะบัดมันจะเป็นเป็นขั้น
อ๋อ
นะจ๊ะโอเค นะคะตอนนี้ก็
ทีไหมคะอาจารย์
ฮะ เอาอีกทีได้ไม่เป็นไรหนีบให้ขึ้นตรงนี้ข้างในยังหมกเม็ดได้นะน้องนะแต่กรอบนอกน้องจะต้องทำให้สวยเพราะว่าเวลาเราเป่าแล้วเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดเลยว่าเออเราหนีบลงหรือไม่ลงอันนี้เวลาเป่ามันจะโชว์งานเลย นะคะเดี๋ยวพอหนีบเสร็จแล้วเราก็จะมาเข้าแกนค่ะ เย็นแล้วโอเคค่ะนะคะเราก็หนีบนะคะตรงส่วนไม่ใช่โคนนะคะหัวเนี้ย หนึ่งอ่าสามในสี่ส่วนเลยที่ที่เราหนีบกันเพราะฉะนั้นเท่ากับว่ายืดผมเนี่ยปะปะปะป่าหนึ่งหัวเลยนะคะเพราะว่าเราจะดัดแค่ช่วงปลายแค่ให้คุณเขาแค่นี้นะคะหนีบให้สวยทุกช่อนะคะเห็นไหมคะน้ำยาของเราได้ตรงและสวยแล้วก็เงา
อืม
นะคะเอาให้สวยทุกช่อเอาให้ขึ้นเงานะคะเพราะว่ามันก็จะโชว์งานอีกเหมือนกันไหมเห็นไหมคะอันนี้คือน้ำยาของเรา
เด้งดึง
เด้งเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมเด้งเลยนะคะเนี่ยเวลาโกกเสร็จแล้วเส้นผมเวลาเป่าแล้วก็จะเด้งอย่างนี้นะคะเพียงแต่ว่าโอเคความที่ขึ้นเงาและแววเนี่ยมันอาจจะไม่เท่าเพราะว่าอันนี้เรารีดเขานะแต่เวลาเสร็จแล้วมันก็จะนั่นนะคะโอเคเดี๋ยวเราเตรียมแกนนะคะแกนไซส์วันนี้เราจะใช้เบอร์สิบแปด ยี่สิบนะคะม้วนประมาณ สามถึงสี่ รอบนะคะสามรอบครึ่งประมาณนี้นะคะข้างบนอาจจะสองรอบครึ่งนะคะเสร็จแล้วดัดแค่ช่วงปลายๆค่ะ ก็ ลอนดัดของเราได้แล้วผมตรงก็โอเคแล้วนะคะเสร็จแล้วนะคะก็พา คุณโอมา กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอานาโนหรือจะเอาสปามิทูนะคะก็คือตัวนี้มาทำ treatment ได้ที่อ่างเลย treatment ตัวนี้สาสามารถเพิ่มมูลค่าได้จากที่เราอบไอน้ำปกตินะคะหรือการที่ทำสปามิทูปกติเพราะว่าเวลาเราเข้าตัวนาโนเนี่ยประสิทธิภาพมันจะ เร็วแล้ว double แล้วก็จะส่งงานได้เบิ้ลเบิ้ลกว่าความหมายคือสมมติว่าเราอบไอน้ำสิบนาทีเนี่ยตัวนี้แค่ห้านาทีก็จบงานละประสิทธิภาพเห็นไหมคะส่งงานเลย นะคะเดี๋ยวเข้ามาเลยนะคะอย่างนี้เรียงเส้นผมใหม่นะคะเวลาใส่ อ่าตอนนี้ตัวแถมที่อยู่ในชุดเครื่องเดิมไม่มีเราใช้ตัวไหนคะเดี๋ยวพี่จับตัวนี้เราใช้เอส ที
เอส ห้าเอ้ยที่หนึ่ง
เอสทีหนึ่งค่ะตัวนี้แทนอยู่นะคะก็สามารถแทนได้ช่วงนี้ของยังไม่เข้านะคะบริษัทจะแถมตัวนี้ให้ไปทั้งหมดสามกระปุกนะคะในชุดเครื่องนาโนของเรานะคะก็ใช้แทนเหมือนเดิมอยากจะใส่คอลลาเจนอยากจะใส่ตัว oil ที่มีอยู่ก็สามารถใส่ได้นะคะแต่แล้วยกข้างหลังขึ้นมาหน่อย โอเคอย่างเมื่อกี้เราใส่ตัวล้างส่งล้างสารเคมีเนี่ยเราก็ใส่ให้คุณลูกค้าอย่างคุณลูกค้าที่มีปัญหาเรื่องหนังหัวเหม็น เราก็สามารถพ่นไปที่ได้นะคะเราก็จะแนะนำใช้ตัวคลอโรฟิลตัวนี้สามารถแหย่เข้าไปในหนังหัวแล้วก็จะทำให้เย็นแล้วก็ใช้ตัวนาโนพ่นเพื่อจะฆ่าเชื้อแบคทีเรียในกลุ่มลูกค้าที่ทำกลางคืนขี่มอเตอร์ไซค์
บางศีรษะ
ลูกค้าที่ผู้ชายที่ใช้หมวกนะคะหรือร้านอาหารที่หนังหัวมันมากแล้วเหม็นๆน่ะหรืออย่างบางทีเด็กวัยรุ่นใหม่น้องๆวัยรุ่นที่แบบว่า ฮอร์โมนกำลังเปลี่ยนเนี่ยเขาจะมีหนังหัวที่มีกลิ่นมากโอเคเอาแชมพูแนะนำตัวนี้ให้เขาสระแล้วเราก็มาพ่นนาโนได้อย่างนี้นะคะฆ่าเชื้อได้เลยโอเคเราจะทำแบบนี้สักประมาณห้านาทีก็โอเคแล้วนะคะแล้วก็ล้างด้วยน้ำเย็นค่ะ ค่ะถูกใจไหมคะคุณหนู
ถูกใจค่ะ
ถูกใจไหมอ่านะคะก็คืออย่างนี้เห็นไหมคะอยากได้ลอนใหญ่ นางอยากได้แกนใหญ่กว่านี้มีไหมคะอาจารย์บอกไม่ต้องกลัวเดี๋ยวมันก็ใหญ่ค่ะคุณน้องนะคะนะคะอ่ะเนี้ยก็จะโชว์ลอนก่อนเพราะว่าเดี๋ยววันนี้พาเซตมือกันนะคะเพราะว่าคนมันยาวแล้วก็ดัดแค่ปลายเห็นไหมคะลอนผมนุ่มมากนะคะได้นุ่มมุกนุ่มมากๆเลยนะคะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยตามพี่โอเลยนะ
อย่างเงี้ยนะคะ อ่านะคะ อย่างนี้เลย
เห็นไหมคะอยากเห็นว่าเอ๊ะมันงานจริงหรืองานปลอมแล้วมันจริงหรือปลอมคะ
จริงค่ะ ของจริง
จริงนะโอเคมองกล้องด้วยเดี๋ยวเขาจะคิดว่าเราไม่จริง
ของจริงค่ะ
นะคะ จริงๆนะคะได้เห็นกับตาว่านะคะวันนี้ก็แบบของเราก็ถือว่างานใหญ่เหมือนกันนะคะคือยืดโคนที่หยิกมากๆและปลายก็แห้งๆมาเนาะแล้วดัดออกมาเป็นไงคะเนี่ย
เด้งดึงมาก
เด้งดึงลอนสวยมุ้งมิ้งมากนะคะเอามาดูนะคะพอเสร็จแล้วเราก็เข้าเกลียวเห็นไหมคะเนี่ยเป็นลอนที่แบบสวยมากตอนนี้อาจารย์ไม่ได้จบด้วยกลอสนะคะเพราะว่ากลอสทั้งหมดทั้งบริษัทเลยปกติเราจะมีคิวเทนซิอีกตัวหนึ่งไว้จบงานมันจะเงาเวอร์วิ้งและผมนุ่มจะส่งงานตอนท้ายแต่ตอนนี้ของหมดก็โอเคถือว่าหัวนี้เราใส่เยอะแล้วนะคะเช่นเดียวกันนะคะข้างหน้านะคะก็จะสวยนะคะ
มันไดฟาร่าเลยค่ะ
อ่าเหมือนได้เพราะฉะนั้นเวลาน้องเซ็ตมือนะน้องก็ต้องแบบเอาให้แบบให้แห้งอย่างนี้เลยแล้วลูกค้าจะอยู่จนถึงสามวันที่เขาจะสระสองวันที่เขาจะสระเห็นไหมคะ นะคะ
อืม
เจ็ดพันแปดพันนี่สวยเป็นปีคุ้มมากนะคะแล้วตัวเองไปทำทีละสามพันสุดท้ายตัดผมอย่างเงี้ยเห็นไหมอ้าวเราก็นอนไว้ทีนี้ถ้าเราอยากจะสวยพรุ่งนี้เราก็แค่ใช้มือฟึบ
อืม
นะ ฟึบนะคะนี่หัวนี้อาจารย์ไม่ได้ใช้แปรงเลยเนื่องจากว่าข้างหน้าเราเก็บสวยเห็นไหมคะเราใช้มือเก็บก็โอเคแล้วเห็นไหมก็ถือว่าอย่างนี้เลยนะคะอ่ะนะคะอย่างนี้สวยเลย อืมโอเคจบสวยเลยค่ะขอบคุณน้องโอแล้วก็ขอบคุณพี่หนึ่งมาจากระยองและระนองมาดูงานของเราวันนี้ค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปหมู่จบกันค่ะ
ระยองระนอง